สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องดูไว้ไกลโรคครับผม สำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผักที่ไม่ควรกินสดนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องดูไว้ไกลโรคเป็นครั้งแรกอย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆและการดูแลสุขภาพด้วยอาหารธรรมชาติที่ช่องดูไว้ไกลโรคนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ หนึ่ง ผักกะหล่ำปลี กะหล่ำปลีมีวิตามินซีสูง กินแล้วมีประโยชน์ก็จริงครับ แต่ต้องปรุงให้สุกก่อน นั่นก็เป็นเพราะว่ากะหล่ำปลีมีสารที่ชื่อว่ากอยโตรเจน โดยสารนี้จะไปยับยั้งการนำไอโอดีนไปใช้ในการสังเคราะห์ไทรอยด์ฮอร์โมน ทำให้ต่อมไทรอยด์ฮอร์โมนทำงานได้ลดลงไปอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ต้องระมัดระวังคือผู้ที่มีภาวะในการทำงานของต่อมไทรอยด์ที่ต่ำกว่าปกติหรือไฮโปไทรอยดิซึม เมื่อกอยโคเจนได้ไปยับยั้งการสร้างฮอร์โมนของต่อมไทรอยด์ จึงทำให้ร่างกายดึงไอโอดีนจากเลือดไปใช้ได้น้อยกว่าปกติ จึงอาจก่อให้เกิดโรคคอหอยพอกได้นะครับ แต่กอยโคเจนจะสามารถสลายได้อย่างรวดเร็วครับเมื่อโดนความร้อน ดังนั้นก่อนบริโภคกะหล่ำปีจึงควรนำไปผ่านความร้อนก่อนนะครับ และผักที่ไม่ควรกินสดอย่างที่สองคือถั่วงอก เนื่องจากการเจริญเติบโตของถั่วงอกต้องอาศัยความชื้นในการเจริญเติบโต จึงมีความเสี่ยงสูงที่จะปนเปื้อนเชื้อแบคทีเรียได้ครับ สาม ถั่วฝักยาว เพราะว่าอาจทำให้ท้องอืดโดยเฉพาะในคนที่มีปัญหาเรื่องการย่อยครับ และกลุ่มผู้สูงอายุและนอกจากนี้นะครับ ถั่วฝักยาวอาจมีโอกาสในการปนเปื้อนยาฆ่าแมลงที่ใช้ในการเพาะปลูกสูงมากเลยครับ หากจะนำถั่วฝักยาวมารับประทาน ควรจะแช่น้ำทิ้งไว้อย่างน้อย ห้าถึงสิบ นาที หรือเทน้ำส้มสายชูลงไป สอง ช้อนโต๊ะ แช่ไว้ในน้ำ ห้าถึงสิบ นาทีเช่นกัน หรือจะใช้เบกกิ้งโซดาก็ได้ครับ ทั้งนี้ก็เพื่อลดปริมาณสารเคมีที่ปนเปื้อนครับ สี่ หน่อไม้ มันฝรั่ง และมันสำปะหลัง ผักเหล่านี้ห้ามรับประทานดิบเด็ดขาดนะครับ เนื่องจากมีสารไซยาไนด์ซึ่งหากบริโภคในปริมาณมากสารนี้จะไปจับเม็ดเลือดแดง ทำให้ร่างกายขาดออกซิเจน หมดสติและถึงตายได้ครับ ดังนั้นควรนำไปต้มในน้ำเดือดประมาณ สิบ นาทีก่อนครับ เพื่อลดปริมาณสารดังกล่าว หรือนำไปปอกเปลือกและทำให้สุกด้วยความร้อน เช่น ปิ้ง อบ ก่อนนำมาบริโภคครับ ห้า ผักโขม ผู้ที่มีภาวะขาดธาตุเหล็กและแคลเซียมไม่ควรรับประทานโขมดิบนะครับ เนื่องจากในผักโขมดิบจะมีกรดออกซาลิกครับผม ซึ่งจะไปยับยั้งการดูดซึมธาตุเหล็กและแคลเซียมจากอาหารครับ วิธีง่ายๆก็นำไปผ่านความร้อนก่อนนะครับ ผักเหล่านี้ก็จะสามารถรับประทานได้อย่างมีประโยชน์ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆที่ช่องดูไว้ไกลโรคนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ